สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เป็นตอนต่อเนื่องนะครับในตอนที่สี่นะครับของระบบ Complete นะครับ swimming pool นะครับของ WinwinPool เรานะครับวันตอนที่สี่นี้จะคุยในเรื่องตอนของระบบผลิตนะครับคลอรีนจากเกลือนะครับหรือเครื่องเกลือนั่นเองนะครับ ตัวที่โชว์เป็นของ Astral pool นะครับโมเดลใหม่นะครับ Viron นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมมีสอนละเอียดไว้ใน YouTube แล้วนะครับในหลายตอนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามาดูที่ pool mode ก่อนนะครับคือหัวใจหลักนะครับ pool mode เป็นตัวที่จะสั่งว่าให้มันเครื่องมันทำงานแบบไม่ต้องฟังใครเลยนะครับทำงานก็คือ ทำงานแบบ manual นะครับ manual on นะครับคือตัวนี้ manual on นะครับ manual on เครื่องก็ทำงานเลยนะครับ เครื่องทำงานเป็นแบบไหนนะครับก็จะ เวลาที่เครื่องผลิตนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยานะครับ ค่าสารละลายเกลือที่เติมเข้าไปในสระให้ได้มาตรฐานนะครับก็ประมาณสัก สี่พัน พี พี เอ็ม นะครับ ก็ ปั๊มสูบเข้ามานะครับระบบผลิตทำงานก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เรียกว่า โอเคนะครับก็จะเห็นเป็น ฟองเป็นประกายนะครับเล็กๆนะครับนี่คือว่าระบบตัวนี้เป็นระบบ คลอรีนที่ผลิตออกมานะครับจะเป็นระบบที่เป็นแก๊สนะครับ ก็จะเกิดเป็นลักษณะฟองแบบนี้นะครับ ก็พอผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ ใช้ตัวนะครับน้ำนะครับ ที่ผ่านกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ นำพานะครับตัวคลอรีนที่ผลิตได้นะครับก็กลับเข้าไปในสระเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวที่ยังไม่ได้แปลงนะครับให้เป็นคลอรีนก็จะเป็นเป็นค่าเกลืออยู่ก็วิ่งกลับเข้าไปในสระเหมือนเดิมนะครับความเค็มก็ยังหลงเหลืออยู่เช่นเดิมนะครับนี่คือระบบการทำงานนะครับ ถ้านะครับผลิต เกลือนะครับสารละลายเกลือถูกแปลงเป็นคลอรีนนะครับ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็แปลงอยู่เรื่อยๆนะครับเกลือก็ถูกแปลงเป็นคลอรีนนะครับค่าสารละลายเกลือก็จะต่ำลงนะครับถ้าสารละลายเกลือต่ำลงก็จะมีไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับ ว่าเกลือต่ำนะครับตัวนั้นก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องทำงานหรือไม่ทำงานเราดูอย่างนี้ได้เลยนะครับโอเคถ้าเกลือต่ำนะครับเราปรับไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อาจจะไม่ ปฏิกิริยาอาจจะเห็นไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับตัวนี้เรามาดูต่อนะครับ โอเคตัวนี้อยู่ที่ manual on นะครับถ้าเราจะไปปรับเซตค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องต้องปิดระบบก่อนนะครับ ก็กดไปที่ pool mode นะครับ โอเคตัวนี้ manual on นะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น manual off นะครับ manual off ก็คือหยุดเลย หยุดทั้งหมดเลยนะครับระบบที่มันผลิตเมื่อกี้นะครับก็จะระบบก็จะหยุดนะครับถ้าเรามีการ เอา output นะครับ ต่อไป control ปั๊มด้วยนะครับ ระบบก็จะหยุดพร้อมกันนะครับ เรากด manual off นะครับ ต่อไปพอเรากด manual off นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถปรับเซตค่าต่างๆได้นะครับ หลักๆที่เราจะต้องเซตให้เป็นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราจะเลือกใช้นะครับแบบโหมด auto นะครับ เราต้องตั้งเวลาให้เครื่องให้ได้นะครับ ตั้งเวลาจริงก็คือกดเข้าไปที่ clock โอเค กดเข้าไปที่ clock ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับสมมุติตอนนี้อยู่ที่ เก้าโมงห้าสิบนะครับชั่วโมงถูกต้องก็ไปใส่ที่ minute โอเค ถูกต้องหรือยัง ไม่ใช่ ก็ใส่ที่ minute ก็บวกลบนะครับ เก้าโมงห้าสิบโอเค ลูกศรลง โอเค ถูกต้องแล้วก็ ทำไงต่อ ก็กดไปที่ clock อีกครั้งหนึ่งยืนยันนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการตั้งเวลาจริงนะครับ ส่วนตั้งเวลาการทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่ให้ทำงาน เมื่อไหร่ที่หยุด เราเข้าไปที่ timer นะครับ โอเค กดเข้าไปที่ timer นะครับ timer หนึ่งนะครับ start นะครับ at นะครับ ที่เวลาที่เท่าไหร่นะครับ ปกติก็โรงงานปรับเซตมาที่แปด นาฬิกานะครับถ้าเราอยากได้ที่ผิดแปลกไปอย่างนี้ก็โอเค กดเข้าไปแปดจุด เท่าไหร่ก็ว่ากันไปใส่ที่นาทีไปนะครับ หรืออยากเปลี่ยนที่ชั่วโมงสตาร์ทเลยก็ไม่เป็นไรก็กดไปที่ชั่วโมงนะครับ ที่กระพริบก็สามารถใส่ได้โอเค แต่ถ้าเบื้องต้นถ้าเราแปดก็ เอาเท่ากับโรงงานก็ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ไปเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยทำยังไงช่วงที่หนึ่งโอเค แล้วก็ next ไปนะครับ โอเค พอ next ไปปุ๊บ มันก็จะถามว่า timer หนึ่ง run โอเค ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนแรก start เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็ถามว่า run เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ตัวเลขกระพริบอยู่ที่ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำสี่ชั่วโมงก็โอเค ก็ยืนยันเข้าไปนะครับ next ไปนะครับ ถ้าอยากให้ทำเยอะกว่านั้นก็ เพิ่มลูกศรเข้าไปนะครับ เอาเบื้องต้นเอาสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ next ไป โอเค timer หนึ่งนะครับ speed high นะ ก็ high หรือ low นะครับ หรือ medium โอเค ก็ไปที่ speed high ก่อนนะครับ ตอนนี้มันจะมีผลกรณีที่เรา ต่อ output นะครับไปที่ปั๊มเลยนะครับกรณีที่ปั๊ม สามารถ vary speed ได้นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ สนใจก็ next ต่อไปนะครับ ทีนี้ไปดูที่ timer สองนะครับ timer สองก็ต้องตั้งแบบเดียวกันนะครับ เป็น start นะครับ หรือจุดเริ่มเริ่มแรกนะครับ โอเค อันนี้มันเริ่มที่บ่ายสามนะครับ โอเค สิบสาม ถ้าเราจะเริ่ม สิบสาม ก็โอเค แต่ว่าถ้าเราจะไปที่ สิบหก นะครับ ส่วนมากจะเริ่มที่ โอเค สิบหก ก็ไปที่นาทีนะครับ โอเค ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ next ไป timer สอง run นะครับ run นานเท่าไหร่ล่ะ ก็ใส่ชั่วโมงเข้าไป สี่ชั่วโมงเท่ากันก็ next ไป โอเค ตั้ง high หรือไม่ high หรือ ไม่ได้ใช้ก็กด next ไป นะครับ อันนี้ timer สามมันมีอยู่สี่ timer นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ not use นะครับ ถ้าอยากตั้งเวลาเป็นสามช่วงก็โอเค ตอนนี้โอเค มันเป็นที่ not use อยู่ก็ next ถัดไป นะครับ next ถัดไปก็เป็น timer สี่ก็ next ถัดไปก็จบนะครับ manual โอเค กรณีที่ manual on มาถามเราว่าโอเคเราจะให้ตั้ง speed ที่เท่าไหร่ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ high speed ก็ next ไปนะครับ นี่ก็เป็นจบกระบวนการนะครับตั้ง timer นะครับ สำหรับตอนต่อไปในการตั้ง อย่างอื่นเนี่ยก็ลองเข้าไปดูใน YouTube ได้ที่ผมทำไว้ในการตั้ง set mode maintenance mode อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีความละเอียดนะครับก็ เดี๋ยวกลับมาเปิดให้มันทำงานแบบปกตินะครับ ถ้าเรา ตั้งแบบนี้นะครับก็ ช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ auto ต้องทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้มันก็จะบอกว่า auto sanitizing pool until เอ่อ สิบสอง นะครับ ถึงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเช้าอยู่ก็ยังทำงานนะครับก็จะผลิตได้ปกตินะครับ ยังทำงานนะครับ การทำงานถ้าดูว่าโอเค ค่าคลอรีนนะครับในระบบมันสูงเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะโอเคปรับลดที่ตัวนะครับ ปรับเซตค่าคลอรีนนะครับคลอรีนเซตนะครับโอเค ยู วี สเกลนะครับศูนย์ถึงแปดนะครับถ้าเราจะเซตค่าก็ กดเข้าไปที่เซตได้นะครับ ตัวนี้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด นะครับ เราก็ ลดลงมาได้ นี่คือลดกำลังการผลิตของเครื่องนะครับ ลดที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเราที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปด แปด สเกลนะครับ แปด เลเวล แปด นั่นเอง โอเค Accept เข้าไปให้นิดนึงนะครับ จะยืนยันค่านะครับที่เราเซตใหม่นะครับ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นก็ ผู้ผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ ก็เวลาทำงานก็ให้ทำงานสัมพันธ์กับระบบปั๊มนะครับ ของเราอยู่ในระบบ complete นะครับ ก็จะมีตัวที่ช่วยเข้ามาทำงานหลายตัวนะครับ ช่วยทำให้ระบบสระว่ายน้ำมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ การทำงานของระบบเกลือนะครับ ในตอนนี้ผมจะอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในตอนถัดไปนะครับ ผมจะอธิบาย ในเรื่องของ ยู วี นะครับ Generator นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องในระบบ Complete นี้มันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับสำหรับตอนนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ